สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับสาวสุล่ะจ้ะ มื้อนี้ได้อิหยังมาฮู้บ่นี่ ข้าวต้ม อันนี้ก็ข้าวทิพ อันข้าวทิพเขาสิเฮ็ดอันตอนประเพณีออกพรรษาเด้อจ้ะคุณแม่ฝากมา แล้วก็จัดเลยข้าวต้ม ข้าวต้มห่อนำใบบักพร้าวประเพณีของอีสานใต้ก็จะมีข้าวต้มแบบนี้จ้ะ อันนี้ย่างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเสียเราก็เลยเฮ็ดส่งมาให้กิน มาได้จ้ามาลองกินนำกันแซ่บมากเลยจ้ะของสุรินทร์นี่ อันนี้ยอดบักพร้าวเด้อจ้ะเอายอดบักพร้าวอ่อนมาห่อ แซ่บ สีสีสันน่ากินเนี่ย นี่ใบใบสิเป็นใบบักพร้าวแบบนี้แล้วใบยาวๆนี่แบบ เอายอดอ่อนเลยจ้ะมาเฮ็ด แซ่บ ใส่ถั่วดำนำจ้ะ คั่วอันนี้เราเฮ็ดแบบคั่ว คั่วข้าวแล้วก็ ใส่กะทิใส่น้ำตาลแล้วก็จั่งมาห่อ แล้วก็มานึ่งอีกรอบจ้ะ อืมแซ่บ ดนๆสิได้กินนะจ้ะ เป็นข้าวเหนียวจ้ะ แซ่บ เราฝากไปรษณีย์มาเมื่อวานนี่จ้ะบ่เสีย อืม แซ่บบ่ได้กินเลยนะจ้ะ มาเลยจ้าแซ่บๆนำกัน ประเพณีอีสานใต้สู่อยู่สุรินทร์เด้อจ้ะ อืม นี่ก็สิเป็นข้าวทิพย์จ้ะ สิกวนช่วงออกพรรษา อยู่วัดสิมีประเพณีกวนแบบนี้ล่ะ สีสิเป็นกะละแมแต่ว่าเครื่อง สุจำบ่ได้ว่าเท่าใดแต่รู้ว่าร้อยร้อยกว่าจ้ะเครื่อง เขาสิใช้สาวบริสุทธิ์เด้อจ้ะไปกวน อืมหอมมาก มาเลยจ้ะ อันนี้ก็ ปีหนึ่งสิมีเที่ยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าข้าวต้มนี่ห่อได้ตลอด ถ้าอยากกิน อัน อืม มันบักพร้าว แซ่บขนาดเลยจ้ะ เขาว่ากินแล้ว เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข ผู้เฒ่าเพิ่นว่าจ้ะ ข้าวทิพย์เขาเอิ้นข้าวทิพย์ อืม แซ่บ หอมมากเลยจ้ะ มันเนี่ยมันเยิ้มเลยจ้ะ มันบักพร้าว เอาช้อนมาแต่มันใส่ช้อนบ่ได้ อืม ข้าวต้มอีกจักอันหนึ่ง เป็นคือข้าวล่ะกินอิ่มแทนข้าว เป็น ว่ายอดบักพร้าว ยอดเนี่ยต้องให้คนขึ้นไปตัดอยู่ อยู่ยอดสูงสุดจ้ะจะมาห่อได้ ค่ะ ภาษาเขมรกี่เอิ้น อังซอม อังซอมอันนี้ซอมอัง อันนี้ข้าวทิพย์กี่แก เขาก็เรียกข้าวทิพย์เขมร เอิ้นคำเดียวกันจ้ะ สองไม้สองมือ คำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า